วงละพีครับ
นามสกุล
แซ่หลีครับ
โอเคเอานะ
ครับ
ที่จากตำรวจกองบกนะปราบปรามกองบังคับการปราบปรามนะ
ครับ
วันนี้มีหมายของศาลของศาลแขวงกระบี่
กระบี่
ใช่
ครับ
นะครับ ลงวันที่หมายจับนะเป็นหมายจับนะ ที่จอทับจอ81/2564นะลงวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2564นะครับ ให้จับกุมตัวนะครับนายวงระพีแซ่หลีนะ
ครับ
โอเค ข้อกล่าวหาที่เขาแจ้งนะ
ครับ
ตามความผิดนะครับฉ้อโกงผู้อื่น โดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นนะครับ นะลงวันที่1พฤศจิกายน2564